สวัสดีค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูพี่แอมนะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ จะพาน้องๆนะคะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งของเรานะคะ มาเรียนในหัวข้อเรื่องมือสัมผัสนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อ้าวนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วมาตอบคำถามครูพี่แอมก่อนเลยนะคะคำถามแรกค่ะถามว่า เราใช้อวัยวะอะไร ในการรับรู้หรือสัมผัสกับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันคะ อ้าวเราใช้อวัยวะอะไร ในการสัมผัสสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันคะอ้าวลองดูซิ ตอบได้ไหมเอ่ย ใช้อะไรหยิบจับลูก ใช้ ใช้มือนั่นเองนะคะ ดังนั้นมือของเราเนี่ยถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญในการรับรู้ในการสัมผัสกับสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันของคนเรานั่นเองนะคะ โดยการรับรู้หรือว่าการสัมผัสในที่นี้เนี่ยก็จะมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกันรู้ไหมคะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามือของเราใช้ในการรับรู้อะไรได้บ้างอย่างแรกเลยค่ะ ก็คือมือของเราสามารถรับรู้อุณหภูมิของวัตถุได้นะคะ ซึ่งในที่นี้อุณหภูมิของวัตถุคืออะไรล่ะ ก็คือความร้อนแล้วก็ความเย็นนั่นเองค่ะ อ้าว ตัวอย่างนะคะ เช่น ไอศครีม กาแฟร้อน น้ำแข็ง แล้วก็กาต้มน้ำร้อนนั่นเองค่ะ โดยสิ่งของทั้งสี่อย่างนี้นะคะ ก็จะให้อุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยที่ไอศกรีม กับน้ำแข็ง เมื่อเราจับแล้วเรารู้สึกยังไงคะเด็กๆ รู้สึกเป็นยังไงเอ่ย รู้สึกเย็นใช่ไหมคะ แต่ ในขณะเดียวกัน ถ้าเราเอามือไปจับแก้วกาแฟ กับกาต้มน้ำร้อน เราจะรู้สึกยังไงคะ รู้สึกร้อนนั่นเองค่ะ แสดงว่ามือของเราเนี่ย เราสามารถที่จะรับรู้อุณหภูมิของวัตถุได้ โดยอุณหภูมิของวัตถุนะคะ ก็จะมีอยู่สองอย่างด้วยกัน นั่นก็คืออุณหภูมิที่ร้อนกับอุณหภูมิที่ที่เย็นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าหัวข้อที่สองค่ะ มือของเราใช้ในการทำอะไรได้อีกบ้าง ก็คือเราสามารถสัมผัสกับพื้นผิวของวัตถุนั่นเองค่ะ โดยพื้นผิวของวัตถุในที่นี้ตัวอย่างเช่น อ่า ลำต้นของต้นไม้ เคยเห็นใช่ไหมคะ ลำต้นของต้นไม้ ถ้าเกิดลำต้นไม้ที่อายุเยอะ ลำต้นมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมาถ้วยชามเซรามิกค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระดาษสี แล้วก็สุดท้ายจะเป็นผลของฟักทองค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าพื้นผิวของวัตถุทั้งสี่ชนิดนี้มันแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันยังไงคะ อ่า แตกต่างกันนะคะ โดยที่มีทั้งผิวเรียบ แล้วก็ผิวขรุขระ ซึ่งเราสามารถใช้มือจับแล้วก็รับรู้ความรู้สึกนี้ได้ค่ะ ถ้าเกิดผิวเรียบนะคะ ก็ได้แก่ชามเซรามิกนะคะ กับกระดาษ มีผิวสัมผัสเรียบนะ แต่ในขณะที่ลำต้นของต้นไม้กับผลของฟักทอง เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันมีพื้นผิวที่ขรุขระนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ลักษณะอย่างที่สามนะคะ ก็คือเราสามารถใช้มือของเราในการที่จะสัมผัสกับลักษณะต่างๆของวัตถุได้ ตัวอย่างเช่น ก้อนหิน สำลี แท่งไม้ แล้วก็หมอนค่ะ เราสามารถสัมผัสได้ยังไงนะคะ เมื่อเรามีอุปกรณ์ทั้งสี่อย่างแล้วนะคะ เราลองเอามือของเราเนี่ยขยำกับวัตถุพวกนี้ดูนะคะ ซึ่งจะทำให้เราสามารถแบ่งลักษณะของวัตถุเนี่ยออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแบบแข็งกับแบบนิ่มนั่นเองนะคะ โดยจากตัวอย่างข้างต้นค่ะ นักเรียนบอกครูพี่แอมได้ไหมคะว่าวัตถุทั้งสี่ชนิดนี้ ชนิดใดที่มีผิวสัมผัสแข็งคะ อะไรที่เรากดแล้วไม่ลงบ้างเอ่ย อ่ะ สี่อย่างนี้ ได้แก่ก้อนหินกับแท่งไม้นั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย แต่ในขณะเดียวกันผิวสัมผัสนิ่มก็ได้แก่สำลีกับหมอนใช่ไหมคะ โอเค เก่งมากๆเลยนะคะ อ้าว ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวก่อนดูแบบฝึกหัดนะ เราสามารถสรุปได้ว่าที่มือของเราอะค่ะ ที่เราสามารถที่จะรับนะคะ รับรู้ในเรื่องของการสัมผัสที่ต่างกันออกไปนะคะ เนื่องจากว่าบริเวณใต้ผิวหนังของมือของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของต่อมรับความรู้สึกกระจายอยู่นะคะ ทำให้เราสามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกต่างๆนะคะ ที่เราหยิบจับกับวัตถุเหล่านั้นได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองดูแบบฝึกหัดสองข้อนะ นักเรียนช่วยกันดูแล้วก็ตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อแรกครูพี่แอมถามว่าก้อนหินค่ะ ก้อนหินนะ นึกถึงก้อนหินเลย มีลักษณะคล้ายกับของชิ้นใดในภาพ ระหว่างไอศครีม กระดาษ หรือแท่งไม้ อ่า คิดดูค่ะ ก้อนหินนะ มีลักษณะคล้ายกับสิ่งของชิ้นใด ก้อนหินนิ่มหรือเปล่า ก้อนหินเย็นหรือเปล่า ก้อนหินมันมีผิวสัมผัสเรียบหรือเปล่า คิดเลย ตอบว่าก้อนหินมีลักษณะคล้ายกับอะไรคะ คล้ายกับแท่งไม้นั่นเองค่ะ ใครตอบแท่งไม้ถูกต้องเก่งไปเลยนะคะอ่ะทีนี้ถัดมาข้อที่สองค่ะ ครูพี่แอมถามว่า กาต้มน้ำร้อนค่ะ กาต้มน้ำนะ มีลักษณะคล้ายกับของชิ้นใดระหว่าง แก้วกาแฟร้อน น้ำแข็ง แล้วก็หมอนนะคะ ลองคิดตามไปนะ ตอบอะไรเอ่ยข้อนี้ ตอบ อ่ากาแฟร้อนนั่นเองค่ะ เนื่องจากกาต้มน้ำร้อนนะคะ มีอุณหภูมิที่สูงนั่นก็คือให้ความร้อนเช่นเดียวกันกับกาแฟร้อนนั่นเองนะคะ เก่งกันมากเลยค่ะ ใครตอบถูกทั้งสองข้อนะคะ เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ สุดท้ายนะ ครูพี่แอมก็ฝากงานเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆทบทวนนะ โดยเปิดไปยังหนังสือแบบฝึกหัดนักคิดวิทยาศาสตร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดไปยังหน้าที่ สิบสาม หน้าที่ สิบสี่ ค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเรื่องมือสัมผัสนะคะ โดยคัดตามรอยประพร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามนะคะทำให้เต็มที่เลยนะคะลูก แล้วก็เอาการบ้านเนี่ยมาส่งครูพี่แอมในช่วงเปิดเทอมนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงอยู่บ้านเด็กๆรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วมาเจอกับครูพี่แอมในช่วงเปิดเทอมนะคะลูก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ